สวัสดีค่ะมื้อนี้ได้หยังพี่น้อง กะเพราเนื้อนะคะไข่ดาวสองฟองไข่ดาวแบบยางมะตูมนะคะเยิ้มๆเลยนะคะพริกน้ำปลานะคะพริกน้ำปลาใส่หยังเนี่ยพริกกับน้ำปลาโอ้บ่แม่นจ้ะพริกน้ำปลาผงนัวนิดหน่อยน้ำมะนาวนะคะบีบน้ำมะนาวใส่นะคะขั้นแรกเลยเราจะเจาะไข่แดงก่อนนะคะ ว้าวเบิ่งดูพี่น้องหลายคนอาจจะมักกินสุกนะคะแต่หนึ่งชอบกินแบบลาวาแบบนี้นะคะยับมาพี่บัดนี้อืม พริกน้ำปลานี่ขาดบ่ได้สำหรับกะเพรานะคะ ราดลงไปนิดนึง บ่นิดนะคะ <laughs> มาค่ะลุยกันกับกะเพราแล้วค่ะกะเพราเนื้อนะคะ มื้อนี้อาจจะสีสุดสาดแหน่จักหน่อยนะคะทุกคนค่ะเริ่ม อืม ตักเข้าไป อาหารบ้านๆนะคะ อืม นี่จ้ะ วันนี้หนึ่งไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่เป็นหัวมันใหญ่ อืม นี่จ้ะ อืม ไข่ดาวลาวาของเรา ตัดเลี่ยนด้วยแตง